มันจะมีกล่องกลมๆเล็กๆด้านขวามืออะที่ขัดฟันอะมุก
อ๋อ มันแบบ
ขาวๆกลมๆเล็กๆอะ
มัน ขาวแบบเส้นเส้นเส้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อะไร
คือหมาไม่ได้ขึ้นมาอยู่ในห้องเลยเหรอ
นอนก็ขึ้นมาในห้องค่ะ
อ๋อ คือเขาอะมักจะเอาแตงโมมาให้มื้อเช้าใช่ปะแล้วตอนเช้าเวลาเขามาเคาะอะหนูนะก็จะเก็บใส่ตู้ ตอนเช้านะก็ไม่ได้ดูเลยว่ามีผลไม้อะไรหรือเปล่า ส่วนที่มันถูกน้ำก็จะเปรี้ยวๆหน่อย กัดออก แล้วก็กินแค่ข้างบน มาถึงเวลาของการกินยานะคะ ยาที่จะต้องกินยาแก้ไอละลายเสมหะ วันนี้ก็ไม่ค่อยไอมาก เมื่อวานก็ไม่ค่อยไอมากเลยเนาะ อาการที่ยังหลงเหลืออยู่ที่แปลกมาก มันจะเป็นแค่ตอนก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ คือหนูนานอนแล้วหนูนาหายใจไม่สุดอะพยายามจะหายใจแล้วไม่สุดมันต้องใช้ความพยายาม เพราะฉะนั้นเวลาก่อนนอนก็จะนอนลำบากมากเลย เดี๋ยวจะต้องบอกหมอ แต่หมอว่าไม่ค่อยคุยด้วยอะก็เลยไม่รู้จะบอกหมอยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าวันนี้หมอโทรมาก็คงจะบอกแหละว่ามันเป็นแบบตอนกลางคืน เมื่อคืนนี้คือคิดว่าจะไลน์หาพยาบาลแล้วว่ารู้สึกหายใจยากมากอะไรอย่างเงี้ย คืนก่อนหน้าเป็นแล้วหนึ่งคืนตื่นมาโอเค แต่เราคิดว่าเป็นแล้วตื่นมาโอเคแล้ว ไม่คิดว่าจะเป็นคืนในคืนที่สองคือเมื่อคืน แล้วก็ตื่นมาตอนนี้ก็คือโอเค ไม่ได้มีแบบปัญหาในการหายใจนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเราเปิดแอร์หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าทั้งวันนะไม่เปิดแอร์ สิ่งที่กินก็คือยาแก้ไอละลายเสมหะนะคะ กับไบโอซีที่มันมี zinc ด้วยนะคะ วิตามินซี ที่เก็บอยู่ในนี้ กินวันละสองเม็ดวิตามินซี เมื่อกี้พยาบาลมาขอ check up ออกซิเจน วัดไข้ วัดความดัน ถามพยาบาลว่าวันนี้จะมีเอ็กซเรย์ปอดหรือเปล่า เขาบอกเขายังไม่ได้รับการแจ้งมาเลย ทางนี้ก็กังวลนะคะ เพื่อนทางก็กังวลว่าวันนี้จะได้เอ็กซเรย์หรือเปล่า ไม่รู้การทำงานของที่นี่จริงๆอ่ะ คือเขาต้องการให้เราแบบอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เออ อย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ จะถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบ คือเราจะต้องอยู่เฉยๆเพื่อให้เขาทำอะไรให้เราอย่างเดียว feedback คือช้ามากนะคะ ไม่ได้ว่าพยาบาลหรืออะไรนะ เพราะว่าพี่พยาบาลเขาก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้ว แต่เอาจริงๆนะหนูนารู้สึกว่าอยู่ที่หมอว่ะ คือถ้าเกิดหมออ่ะเขาใส่ใจกับการดูแลคนไข้อ่ะ หนูนาจะไม่รู้สึกแบบนี้อ่ะ ทุกครั้งที่โทรมาอัปเดตอาการประจำวันอ่ะ คุณหมอจะพูดเร็วมาก เพื่อที่จะให้จบๆไปอ่ะ อันนี้คือความรู้สึกเรานะ หมออาจจะเก่งก็ได้ อันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเวลาโทรมาอาการเป็นยังไงบ้างครับ แล้วมีอย่างอื่นร่วมด้วยไหมครับ แล้วอะยังไงครับ คือพูดแบบเขาก็ฟัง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 แล้วก็ไม่ได้มี feedback เลย ถ้าเกิดสมมติหนูนาจะถามอะไรอย่างอื่น คือแบบหมอก็คือถามคำตอบคำอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอะ แล้วคนที่เป็นห่วงเราอยู่ข้างหลังอะ เขาก็พยายามจะถามหนูนาเรื่องผลเอ็กซเรย์ปอดขอหรือยัง ขอหรือยัง คือเขาก็อยากจะเอาไปให้อาจารย์หมอคนนู้นคนนี้คนนั้นช่วยดูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูนาก็มีปัญหาเรื่องการหายใจใช่ไหม ก็ขอไม่ได้อะ นางไม่เข้าใจว่ามันเป็น policy หรือ หรือมันห่วงห้ามขนาดนั้นหรอ แต่มันเป็นผลปอดเราอะ เราควรจะได้เห็นปะวะ เดี๋ยวยังไงรอดูวันนี้นะคะ ว่าจะได้ตรวจปอดไหม แล้วก็จะได้ผลฟิล์มเอ็กซเรย์ไหม คือวันนี้หนูนาพยายามจะกินน้ำอุ่นให้เยอะ เขาบอกว่าให้กินน้ำอุ่นเลยอะ <coughs> น้ำต้มร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แสดงว่าวันเนี้ยเขาหยิบถุงผิดมาให้หนูนา เพราะปกติห้องหนูนาเขาจะเขียนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าไว้ ผิดถุงนะคะ สลับถุง ก็เผ็ดเหมือนกันอะ ไข่ดาวต้องกินกับแม็กกี้ ตอนนี้ยังไม่สามโมงรีบกินก่อน เพราะว่าเผื่อว่าเขาพาไปเอ็กซเรย์ปอดไง รีบกินก่อน เผ็ดมากๆเลยอ่ะ ปกติแล้วเขาอ่ะจะเอาถุงของนะเขียนว่า no spicy ใช่ป่ะ แต่อันนี้คือพริกแบบเผ็ดมาก <coughs> กินไม่ได้เลย <coughs> ต้องให้พี่ชบาช่วยละ ต้องไปเอาแอปเปิลจากในตู้เย็นมากิน วันนี้เราต้องพึ่งพี่ชบานะคะ อันนี้ที่เพิ่งได้มาไม่แช่ อันที่แช่แล้วเอามากิน ยังดีนะที่มีแอปเปิลด้วย เพราะว่าชอบน้ำแอปเปิล หายเผ็ด เออชิมขนมกล้วยด้วย อร่อยใช้ได้นะ ได้กลิ่นกล้วยนิดนึงเหมือนกัน แต่มันเป็น feel แบบไม่ค่อยมีเนื้อกล้วย แต่ก็อย่าเรื่องมากเขาให้กินอะไรก็ต้องกิน เดี๋ยวชงกินกับน้ำร้อนดีกว่า เผ็ดจริงๆอ่ะ น้ำหูน้ำตาไหลเลยอ่ะ เขาคงมีหลายห้องเขาก็ต้องมีงงบ้างละมั้ง ใครจะไม่กินเผ็ดเนาะ เหมือนกินชากับขนม เพราะถ้าเป็นกลิ่นชาก็คงไม่ได้กินอยู่ดี สวัสดีค่ะพี่ พอดีจะถามว่ามีญาติอะค่ะเอาของใช้ส่วนตัวมาฝากอะค่ะ ช่วงประมาณบ่ายๆอะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงยี่สิบแล้วนะคะ ลุ้นมากเลยว่าจะถูกเรียกลงไปเอ็กซเรย์หรือเปล่า ต้องตรวจสิ ต้องเอ็กซเรย์สิเนาะ ตอนแรกบอกว่าจะตรวจเมื่อวาน พยาบาลบอกไม่ใช่คือวันนี้ ก็ยังเลย ลุ้นน่ะ ลุ้นกว่าลุ้นหวยอีกอะ อยู่มาหกวันนะคะ วันนี้เพิ่งเริ่มรู้สึกว่าอยากจะกินขนมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมแช่ตู้เย็นก่อน เพื่อจะได้กินแบบเย็นๆและอร่อย ว้าย เปิดมาเจอชบา แช่ขนมไว้อย่างนี้ กินขนมสักอันหนึ่ง กิน butter cake ของเขาดีกว่า แต่ว่า butter cake ควรกินกับชา เดี๋ยวรอชามาจากแฟนหนูนาส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวค่อยกินละกัน แต่ว่าเราต้องชิมก่อนว่ามันรสชาติเป็นยังไงไหม ชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ก่อนอื่นต้องดมก่อนว่าได้กลิ่นหรือเปล่า ได้กลิ่นนิดนึงนะ หวานอะ ต้องกินกับน้ำชาแบบเนี้ยมันหวานมากเลย กินเพล็ตให้ดีกว่า ซื้อมาพอดีนะคะ นาเป็นคนไม่ค่อยชอบกินขนมหวาน ถ้าขนมหวานก็เป็นแบบกะทิขนมไทยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครติดตามใน ไอ จี Story หนูนา มีอยู่ช่วงก็คือบ้าทำขนมไทยทำอยู่นั่นอะ เราได้กลิ่น เราได้กลิ่นแล้ว แต่ไม่มาก เค็มมากเลยอะ ไม่ได้กินมานานมาก เมื่อก่อนมันจะเป็นกล่องดำ อันนี้ไม่ใช่กล่องดำมันรสใหม่หรอ original เขาเขียนด้วยนะว่าอบไม่ทอด น่าจะให้ที่บ้านพกมาม่ามาลืมอ่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเราอะออกจากที่นี่สี่วัน เราต้องไปกักตัวต่อที่บ้านอีกสิบสี่วันนะคะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อยากกินมาม่าก็กิน เนี่ยลอง imagine ดูว่าถ้าเรากลับบ้านไปแล้วอะเราก็คงยังหลอนพวก Grab พวก ไลน์ แมน อยู่ดีนะ เราไม่อยากมาอยู่แบบนี้แล้วอะ
โอเค จะได้บอกฟ้าถูกไม่เป็นไรจะออกแล้วเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งแต่แกออกแกก็ต้องไปกักตัวอีกเจ็ดวันในบ้าน
ใช่
เพราะว่ามันมีโอกาสที่เชื้อมันยังจะแพร่ไปหาผู้อื่นได้อยู่
ใช่
โอเค
โอเค เออเออเออมาอัปเดตนะคะ คือเมื่อกี้มีคุณหมออ่ะท่านหนึ่งที่ไม่ได้ดูแลหนูนา เขาเป็นคุณหมอผู้หญิงโทรมาบอกว่านี่เป็นคุณหมอที่ไม่ได้ดูแลนะ แต่ว่าคุณหมอคนที่ดูแลปัจจุบันอะตอนนี้ไม่ว่างอะไรเงี้ย หนู หนู หนูนะตอนนี้ยังตกใจอยู่เลย บอกมีคำถามอะไรไหม นี่ก็บอกว่าก็คุยนู่นนี่นั่น แล้วคุณหมอก็บอกว่าตอนนี้อ่ะอาการของหนูนาคือเริ่มลงปอดแล้วจริงๆ ยังไม่แย่จนถึงขั้นรับมือไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาทำเรื่องเบิกยาต้านไวรัสไปแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้คาดว่าจะได้ช่วงเย็นคงจะได้ทาน แล้วก็ถ้าทานแล้วอ่ะจะต้องรอดูอาการประมาณห้าวันก็อาจจะไม่ได้ออกตามกำหนดเวลา ส่วนตัวหนูนาไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะออกเร็วขนาดนั้น ไม่ได้รู้สึกเบื่ออะไรขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกต้องการรู้อาการของตัวเองอย่างกระจ่างแบบนี้ คือหนูนาโอเคมาก ตอนนี้กำลังบอกเพื่อนว่าอยากจะขอเปลี่ยนหมอมาก เป็นหมอผู้หญิงคนนี้ บอกหมอบอกว่า <coughs> คุณหมอจะโทรมาหาหนูแบบนี้ทุกวันไหม รู้สึกชื่นใจที่ได้คุยกับหมอแล้วรู้เรื่องอะนึกออกปะเออ happy มากที่รู้แล้วว่าอาการเราอย่างงู้นอย่างนี้ เขาก็บอกว่าอาการไม่รุนแรง ตอนนี้อยากเปลี่ยนหมอ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตทุกคนอีกทีนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องเอ็กซเรย์งงมากจริงๆ หมอผัดมาเรื่อยเลยนะคะ อัปเดตอีกรอบนะคะ ก็เมื่อกี้เพื่อนพยายามโทรประสานให้ว่าจะทำยังไงที่ได้มีการสื่อสารระหว่างตัว <coughs> หนูนาแล้วก็ตัวคุณหมอหรือทีมพยาบาลให้มากกว่านี้ เพราะว่าไม่ได้กังวลอะไรเลยยกเว้นอาการของตัวเอง การสื่อสารระหว่างหมอ ทีมหมอ ทีมพยาบาล แล้วก็ตัวเรา คือมันเป็นคนละทางหมดเลย แล้วคุณหมอก็ไม่เคยได้มานั่งคุยอธิบายอะไรเลยใช่ไหมคะ คุณหมอเดิมอะทางเขาก็ให้เป็นแบบเบอร์ manager มา คนที่เขาเป็นคนของโรงพยาบาลที่มีหน้าที่ดูโดยรวมการ operation ทั้งหมดตรงนี้ คุยแล้วหนูนะแบบ happy มาก ณ ตอนนี้นะคะ รู้สึกสบายใจมากๆที่เขาบอกว่าเขาอะจะพยายามประสานให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ในเรื่องฟิล์ม ในเรื่องของอาการ ในเรื่องของยา เมื่อกี้พี่พยาบาลมาเคาะนะคะ ต้องขอบคุณคุณแฟนนะคะ เป็นธุระให้อีก พอดีว่าน้ำเกลือหนูนาเอามาสองขวดแล้วก็ขวดหนึ่งใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าคงจะต้องใช้อีกนะคะ ในการกลั้วคอล้างจมูกอะไรอย่างนี้นะคะ หนูนาก็ให้ที่บ้านอะส่งของไปไว้บ้านแฟนก่อนแล้วแฟนก็คือรวบรวมแล้วเอามาให้หนูนาอีกทีนึง สิ่งที่หนูนา <coughs> อยากได้มากๆเลยก็คือกางเกงขาสั้นนะคะ เพราะว่าอยู่ในนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วหนูนาเอาแต่ขายาวมาแล้วก็มีขาสั้นแค่ตัวเดียว ซึ่งก็เป็นขาสั้นแบบออกกำลังกายมันก็รัดพุงมันก็แอบแบบอึดอัดเนาะคุณแฟนซื้อที่วัดออกซิเจนมาให้วันหนึ่งวัดสองรอบมันอาจจะไม่พอเนอะสำหรับคนที่อาการลงปอดแล้วนะคะ บางทีหนูนารู้สึกเหนื่อยหอบหรือว่าแบบหายใจไม่สุดอะไรแบบนี้การวัดออกซิเจนก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เช็คสัญญาณของตัวเองได้ดีนะคะ ถ้าเกิดออกซิเจนเริ่มต่ำกว่า เก้าสิบหก ก็ต้องเริ่มระวังนิดนึงแล้วอาจต้องวัดอีกรอบนึงแล้วก็รีบบอกทีมแพทย์นะคะ Dental Floss ค่ะเป็นสิ่งที่หนูนาใช้ติดมากนะไม่ได้ใช้มาตั้งแต่วันที่นาย้ายเข้ามานะคะ ให้แม่บ้านเนี่ยส่งไปพร้อมกับกางเกงสำคัญมากแล้วก็ขอบคุณคุณแฟนสำหรับชาเขียวนะคะ คิดว่าจะเอามาดื่มชงกับน้ำร้อนนะคะ ที่ต้องทานเยอะๆ ก็โดยรวมแล้วนะตอนนี้ภาพรวมความกังวลน่ะก็ลดน้อยลง ความจริงก็ไม่ควรที่จะลดน้อยลงเพราะว่าอาการลงปอดถูกไหมแต่อย่างที่บอกว่าสัญญาณต่างๆออกซิเจนก็ยังไม่ได้แย่ คุณหมอผู้หญิงที่เขาโทรมาเขาก็บอกว่ายังไม่หนักขนาดที่จะ handle ไม่ได้ <coughs> เมื่อกี้คุยกับ manager จะขอเปลี่ยนคุณหมอจากเดิมที่เป็นผู้ชายที่คุยกับเราคำสองคำอะเปลี่ยนเป็นคุณหมอผู้หญิงหวังว่าจะได้นะคะ ก็การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมพูดเยอะก็เหนื่อย ก็เป็นกำลังใจให้หนูนาด้วย ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องกินข้าวแล้ว แล้วก็สรุปนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้เอ็กซเรย์ปอดนะคะ ก็ทางนู้นก็บอกมีรถมาเอ็กซเรย์แล้วทางนี้ก็บอกว่ายังไม่มีหมอยังไม่นัดนู่นนี่นั่นก็เลยโอเคเอาเป็นว่าให้เปลี่ยนหมอก่อน แล้วก็ให้เป็นดุลพินิจของคุณหมอว่าจะเอ็กซเรย์อีกทีเมื่อไหร่เพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงระหว่างฟิล์มที่สองที่เอ็กซเรย์ไปวันที่เจ็ดกับณตอนนี้ว่ามันแย่ลงหรือเปล่านะคะ เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ได้มาปุ๊บก็รีบวัดเลยนะคะ เพราะว่าพอรู้ว่าลงปอดแล้วมันก็แอบอันตรายนิดนึงเนาะก็ panic นิดนึงเนาะเกิดมาไม่เคยเป็น ได้ค่าออกซิเจน เก้าสิบเก้า ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวจะพยายามวัดบ่อยๆ ขนมกล้วยอร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บในตู้เย็นดีกว่า ไม่อิ่มจริงๆอ่ะ วันนี้แอบกินกุริโกะ เอามากินอันหนึ่ง วันนี้เพิ่งเป็นวันแรกที่อยากกินขนมอ่ะ อาจจะแบบเริ่มได้กลิ่น มื้อนี้คือไม่อิ่มสุดๆ ปลาเนี่ยแคะออกมาแป้งอย่างเดียวเลยอ่ะนะก็เลยต้องกินแบบเครื่องพวกแบบหอมใหญ่ขิงเห็ดอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือเป็นแป้งอย่างเดียวจริงๆนะ ไม่มีเนื้อเลยอ่ะ ไม่อิ่มอ่ะ กินขนมที่เราเอามา ตอนแรกว่าจะกินคุกกี้แต่คุกกี้ก็ เดี๋ยวลองชิมอันนึงแล้วกัน ลองเอามากินอันนึงถ้าไม่อร่อยก็จะได้ทิ้งเลย เก็บไว้ทุกมื้อเลยอ่ะ อร่อยนะ ยาต้านไวรัสอะเพราะของหนูนามันลงปอดพรุ่งนี้เย็นๆเนี่ยแหละเขาน่าจะเอายามาให้หนูนากิน
อืม ก็เรากินช้ามั้ง
หมอคนแรกอะเขาเห็นผลเอ็กซเรย์หนูนาตั้งแต่วันที่ห้าวันที่หกแล้วถูกปะล่ะปล่อยล่วงเลยมาสามสี่วันไงพูดถึงอะถ้าเกิดว่าเป็นหมอที่เขาใส่ใจมันก็ดีกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
อืม ลูกก็เจ็บหน้าอกหน่อยๆตั้งแต่วันนู้นแล้วนี่นะ
ใช่